เลยเพราะว่าฉันมันอิจฉาหรือว่าสุขใจน้ำตาที่ไหลนั้นมันไหลมาจากไหนเป็นเพราะฉันเสียใจโอ้ หรือเป็นเพราะฉันชื่นชมที่ได้เห็นเธอกับเขารักกันขนาดนี้ฉันควรจะยินดีที่เห็นเธอสุขสม มากกว่าที่จะรู้สึก ไม่อยากให้เป็นเขาเลย พูดตรงๆ
ไม่พีคเลยอ่ะ ยังไม่พีคเลยอ่ะ
ยังไม่พีกอ่ะ อารมณ์ไงต้น เหมือนต้นอารมณ์ส่งมาไม่สุดอ่ะ เหมือนมัน แต่ชอบแล้วนะตอนที่แบบตัวต่ำมาแบบดีเนาะดีเนาะ
ไปฝึกมา
แต่ทำไมก็ แล้วก็
ทำไม
ไอ้ข้างหน้าอะไรนะ
นั่นคือสายตาของเธอ
โคตรเท่อะ
ไปฝึกมา
เออชอบแล้วชอบปะล่ะ
แต่มันไม่พีคอะครูกองทำไงดีอ่ะ
ข้างหลังเหมือนเพราะอะไรรู้ป่ะเพราะตอนแรกที่ต้นก็มา
หรือว่าเหนื่อยอ่ะ
มันวิกฮุกแรกไม่รู้ว่าจะนี่ช้าช้าฮุกแรกหนูใส่ไปเป็นแบบเยอะเกินในฮุกที่สองแล้วไงเพราะเราร้องฮุกสองฮุกถูกไหมลูกฮุกแรกหนูก็ร้องให้มันแบบตรงๆก่อนดิพออันที่สองใส่แล้วอารมณ์มากกว่าเดิม
เต็มไป
ไม่รู้ว่าฉัน
ครูกองเราต้องเฮดที่ตรงยินดีที่เอาเก็บไว้ตอนหลังหรือว่าตอนอันแรกดีหลังหลังใช่ไหมครับ
เห็นไหมมันกลายเป็นมันหาจุดพีคไม่ได้เพราะมัน
ใช่ใช่
หนูต้องเล่าใหม่ ตอนแรกมาถูกแล้ว
เหมือนหลินใช่ไหมเหมือนหลิน
เหมือนหลินเพราะหลินมาก็ใส่เต็มตอนแรกไม่เอาเหมือนหลินก็ค่อยๆมาค่อยๆมาตึม ลองดูดิ แต่ว่าเทคนิคยังเหมือนเดิมนะแต่รายละเอียดของอารมณ์อ่ะเวลาเล่าอ่ะเล่าเรื่องต้นต้องเล่าค่อยๆเล่าเหมือนกัน เล่ามาแบบเบาๆ ฉันนั่งแล้วคราวนี้ตอนแรกก็แบบเท่ๆยืนนิ่งๆเลย นั่งใช้แต่คอ
กับว่ามีขาไม้ดีไหมครูกองหรือว่า
ถ้าเราไม่ชินถนัดแล้วไม่ได้ซ้อมแต่แรกอย่าเอาดีกว่า เดี๋ยวไม่ชิน ยืน
ตอนหลังก็
พอตอนหลังก็ได้แบบ แต่ตอนแรกต้นก็นิดๆดิ เฝ้ามองเธอเขาจะมีความ สายตา สาย นิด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 พอ ไม่รู้ว่าก็ยังนิ่งแต่มีค่านิดนึง พออันหลังไม่รู้ว่า เอาอีกที
มันไม่พีอะเอามาเอามา
นิ่งๆยืนละเอาใหม่ ยืนนิ่งๆเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ ยืนดีๆยืนดีๆ พอเขาประกาศปุ๊บยืนฟับ ทำสมาธิ อะไรอ่ะทำไมเป็นอย่างเงี้ย
ไม่
อันนี้
นี่เราไปทำเป็นอย่างนี้ไว้ไงมันก็เลยแบบ
นี่ครับไป
ต้องเอาออก
เอ้ย
อ่ะ โอเค ยืนนิ่งๆยืนนิ่งๆ แล้วทิ้งไว้ ทิ้งไปแล้วก็ทิ้ง ค่อยๆยกมา
ฉันนั่งเฝ้ามองเธอกับเขาดูมีความสุขสายตาที่เขามีให้เธอคือทุกๆอย่างแต่สิ่งที่เป็นเรื่องสำคัญ
อารมณ์สื่อออกมา
นั่นคือสายตาของเธอ ที่มองดูเขาด้วยความรักและความชื่นชมท่าทีที่สุขสมที่มีเขายืนอยู่ข้างกายเป็นอะไรที่เหมาะสมทุกอย่างคู่ควรกันในทุกๆด้า
เต้เดี๋ยวให้กูดูด้วยนะ
น แต่ทำไมก็ไม่รู้หัวใจ
ไอ้ไม่หนัก ไม่เอา work ไม่ work
ยินดี
แต่ทำไมหนักไปอ่ะผู้กอง
รู้สึกว่า มันไม่มีตัวต่ำเยอะอะแต่ทำไมขึ้นก็เหมือนกัน
แต่ทำไมก็ไม่รู้
เอาใหม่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 
ฉันนั่งเฝ้ามองเธอกับเขาดูมีความสุขสายตาที่เขามีให้เธอคือทุกๆอย่างแต่สิ่งที่เป็นเรื่องสำคัญนั่นคือสายตาของเธอ ที่มองดูเขาด้วยความรักและความชื่นชมท่าทีที่สุขสมที่มีเขายืนอยู่ข้างกายเป็นอะไรที่เหมาะสมทุกอย่างคู่ควรกันในทุกๆด้าน แต่ทำไมก็ไม่รู้หัวใจ ยิ่งได้เห็นเธอกับเขาใกล้ๆน้ำตามันก็ไหล
ค่อยๆมา อารมณ์มันทำไม ออกมาไม่รู้ตัวทำไมไม่รู้ว่าฉันอิจฉา
ไม่รู้ว่าฉันอิจฉาหรือว่าสุขใจน้ำตาที่ไหลนั้นไหลมาจากจุดไหนเป็นเพราะฉันเสียใจ
ทำไม
หรือเป็นเพราะฉันชื่นช
ชื่นชมอารมณ์
ม ที่ได้เห็นเธอกับเขารักกันขนาดนี้ฉันควรจะยินดีที่เห็นเธอสุขสมมากกว่าที่จะรู้สึก ไม่อยากให้เป็นเขาเลยเพราะว่าฉันมันอิจฉาหรือว่าสุขใจน้ำตาที่ไหลนั้นมันไหลมาจากไหน
เพราะว่า กรี๊ด นั่นแหละ
เป็นเพราะฉันเสียใจโอ้ หรือเป็นเพราะฉันชื่นชม
ดี
ที่ได้เห็นเธอกับเขารักกันขนาดนี้ฉันควรจะยินดีที่เห็นเธอสุขสม มากกว่าที่จะรู้สึกโอ้ ไม่อยากให้เป็นเขาเลย พูดตร
ยืนนิ่งๆ
งๆ
รีบลงมาข้างล่าง นิ่งๆ
คุมนอนไม่อยู่อ่ะบางตัว
คุมไม่อยู่ใช่ไหมอารมณ์ใช่ไหม